มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่
พ่อรู้ไหมลูกสาวคือทุกวันนี้นอนจับมือกัน
มีคนคนนั้นยืนอยู่
เขานอนจับมือกัน
อยู่แล้ว
ไม่ไก
ค่ะนอนจับมือกันยังไงคะจับมือกันท่านี้ค่ะ
ล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัว
กะ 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 กะเอ้า
แหมมันเป็นวิธีการอะไรก็ได้นะ
กลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดี
คือมาเมาแล้วร่วง อ๋
ในวันที่ผ่านมา
เช็คเช็คหรือยังว่ามันเมาหนักหรือเปล่า
เออ ว่าเมาสร้างภาพ
ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียง
ผมจะรักษาผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุด หอม ผัวเขาร้องทำไม ร้องเป็นผัวตัวเองเลย
ชมพู่เนี่ยเป็นคนชมพู่เป็นคนที่รักคนอื่นมาก รักครอบครัวมาก แล้วก็เป็นคนให้คนอื่นมาโดยตลอด โดยที่ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับสักเท่าไหร่เลย
ครับ
เขาเป็นคนแรกที่เข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากให้เรามีความรักสักทีในชีวิต
ครับ
และเขาก็เป็นคนทำสิ่งนั้นและทำให้เราได้รับ จนเรารู้สึกมีความสุขมาก ไม่ต้องมีเหมือนใครไม่ต้องไม่ต้องมีมากเท่าใคร แต่มีเท่าที่เรามีทุกวันนี้และจะมีแบบนี้ตลอดไปบอกเลยว่ามีความสุขมากค่ะ
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจ
พี่ๆเพื่อนๆในวงการที่มาในงานวันนี้นะคะ
ใส่ใจ มอบ
คาดหวังเหมือนเจ้าบ่าวเลยไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนมายินดีกับพวกเรา เพราะว่าเรา เราฝ่าฟันกันมาเยอะ แล้วเราก็อยากมีความสุขที่แท้จริง แล้ววันนี้เราก็มีความสุขให้ทุกคนเห็นจริง ๆ เป็นกำลังใจให้คู่เราด้วยแล้วขอขอบคุณจริง ๆ แล้วเราสัญญาว่าในฐานะที่มาร่วมงานเราแบบนี้ คู่เรา จะรักกันแบบนี้ให้ทุกคนเห็นตลอดไปค่ะ
อ่า
หนึ่งดอก
สักหนึ่งดอกเมื่อกี้เผื่อถ่ายไม่ทัน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งตะกะ อย่าเพิ่งตะกะเอาสวยๆก่อนเออ
เหมือนไม่เคยเป็นดาราเลยดูมุมกล้องด้วย
สวยๆถ่ายรูปเออ
คือความรู้สึกดีๆ
เป็นผู้ชายที่ดี ดีใจที่พี่บอยสามารถดูแล Chompoo ได้ ด้วยหัวใจที่แท้จริง รักที่คู่เป็นคู่ อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง โกรธกันบ้าง งอนกันบ้าง แต่ขอให้เพื่อนจำวันนี้ไว้นะ ในชีวิตที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้แต่งงาน มันต้องหมายถึงว่า พี่บอยคือผู้ชายที่ Chompoo เลือกแล้วจริงๆ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ สุขสันต์วันแต่งงานนะจ๊ะ
พี่นะ ขนตาพี่อ่ะผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็น คิ้วพี่ผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็น บอยก็ไม่ได้บอกผม งั้นผมทำแบบที่ผมบอกพี่เป็นคนอย่างเงี้ย แล้วผมก็เขียน นะครับแล้วบอยก็คือเด็กคนนั้น บอยเปิดครับ มันเป็นภาพอาจจะเป็นภาพที่มองยากนิดหนึ่งแต่ว่าบอยเขาประทับ คือ เด็กคนนี้คือบอย เมื่อตอนอายุสัก ผมจำไม่ได้แล้ว เป็นทารกเลยฮะเป็นทารกเลยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่แบบวันสำคัญของผม ทุกวันสำคัญของผมตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นจบปริญญาตรีปริญญาโท ผมไม่เคยมีคนที่มาแบบเป็นพ่อแม่มายืนข้างๆ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมาก ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ